ในอดีตไม้ขัดมอนนี่ก็จะทำอะไร ยาลาน
อ่าเขาวันนั้นเขาไว้กวาดข้าว ยาลาน นะกวาดข้าวยาลานนี่แหละ แต่เมื่อก่อนเรานวดนะแค่ควายนวดต้องกวาดอ่ะกวาดไอ้ที่
อืม
ใบต้นข้าวมันขาด เป็นนั่นท่อนนั่นท่อนแล้วก็กวาดกวาดกวาดตะล่อมตะล่อมกวาดแล้วก็ร่อน เอาแต่เม็ดข้าวออก ไม่ใช่ไม่กวาดนี่แหละ กวาดไม่กวาดขัดมอนนี่แหละ
ใช้ล่ามควายได้ไหม
ล่ามได้ผูกได้ควายไม่มีขาดไม่มีหลุดแน่น
เหรอ
ต้นมันแน่นรากมันยึดแน่น ผูกควายอยู่ผูกม้าได้ ควายแต่ก่อนนั้นก็ สิบสี่สิบห้าตัวก็ผูกต้นขัดมอนนี่แหละตอนเย็นมา
อืม
ผูกผูกแต่ก่อนมันเยอะที่บ้านนอกเรามันเยอะแต่ก่อนเนี่ย ไปทางไหนมีแต่ต้นขัดมอนทั้งนั้นแหละ แต่เดี๋ยวนี้มันหาไม่ได้ หายากมาอยู่ใน พิโลกซะแล้วอยู่ในเมืองซะแล้ว บ้านนอกเราไม่มีแล้วตอนเนี้ยขัดมอน
อืม
โดนยาหมด
ครับ
ตายเลย อันนี้อยู่ในเมืองเราไม่มีได้ใครฉีดยาไง แต่แม่มาจากไหนไม่รู้เม็ดมันนะ
เลยอนุรักษ์เอาไว้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะมันชื่อขัดมอนแต่ไม่ขัดใจ
อ่าคือขัดมอนจะไม่ได้
กวาดที่ไรสะอาดทุกครั้ง
ครับ ต้อง เนี่ยต้นเนี่ยสวยมากแขนงเยอะ ที่ขยะไว้เนี่ยแขนงเยอะ
นี่เบี้ยมันขึ้นที่หลังมั้งเนี่ย
ครับครับ ขึ้น ขึ้นที่หลังที่พาที่หลัง
โอ้ต้นกำลังสวยเลยเนี่ย
ใช่ต้นกำลังสวยสวยมาก แล้วมาก็ถอนออกไม่ให้มันคุม
โอ้ตรงนี้เยอะจังเลยเนาะ
ครับตัวนี้ เอา ตอนเอามาฟาดเม็ดมันก็ฟาดตรงนี้ไง พอดูตรงนี้ดินดีกว่าตรงนู้นไง อันนี้ดินดีกว่า ดิน แบบไม่ใช่มีลูกหลังอันนี้
สงสัยปีนี้จะได้เยอะกว่าปีก่อนมั้งเนี่ย
ครับครับครับ
เพราะเบี้ยมันหล่นเยอะเลยเนี่ย
ยังถอนออกมั้งนะเนี่ยผมถอนออกมากถอน มันแน่นเกินก็ มันแน่นเกิน มันแน่นเกินมันจะแข่งกันเหมือนกับต้นไม้ลวกไม้เราปลูกแข่งกับต้นไม้มันก็จะสูงขึ้นนะอย่างเดียว ถ้าเราห่างๆกันมันก็จะต้นมันก็จะกลางแขนงเยอะ
อืม
มันไม่แข่งกับใครอ่ะก็จะ มันก็จะบานออก
นี่ถ้ามีสักไร่หนึ่งโอ้โหทำเพลินเลยเนาะ
โอ้โหตะไคร่นึงก็ โอ้โห ขายดีเนี่ย
ทำไม้กวาดขายไปเลย
ใช่
มีคนเขาถามหาอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
อ้าวถามดิ ถามบ้าง
ลุงสมาน อยู่บ้าน ร่มซอยร่มเย็น
ซอยร่มเย็น
หมู่เก้าบึงพระ
หมู่เก้า หนึ่งพระ
อืม เป็นไงกวาดดีไหมครับ
อ้าวกวาดดี
นิ่มไหม
นิ่ม
วาดนี้ที่ให้สบายเสีย
เออ ดี
เดี๋ยวเอาไปหน้าบ้าน